สวัสดีครับผมหมออำนวยนะครับ เรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของการทำรากเทียมคือเรามักจะมีถามว่ารากเทียมมีข้อจำกัดอะไรไหมถ้าพูดถึงเรื่องอายุที่ว่าแก่เท่าไหร่ทำไม่ได้ไม่มีพอคนไข้ที่เราทำบางทีมีถึง90อายุ90แล้วก็ยังสามารถทำได้ถ้าผู้ป่วยยังมีการเจริญเติบโตอยู่เช่นยังเป็นวัยรุ่นยังมีการต้องโตต้องสูงอยู่การทำรากเทียมเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเราไม่เหมาะกับการทำในผู้ป่วยที่กำลังเจริญเติบโตสุดท้ายในแง่ของว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้างที่มีผลต่อการทำรากเทียมส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่มี ผลร้ายแรงกับคนไข้ นะครับในแง่ที่ว่าต้องฉีดยาผ่าตัดเช่น 1. โรคหัวใจ 2. โรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดและไม่สามารถหยุดได้ 3. โรคเบาหวานที่ไม่ได้รับการควบคุมหมายความว่าคุณเป็นเบาหวานแต่คุณไม่ได้หาหมอเพื่อจะทานยาเพื่อรักษาโรคเบาหวาน สุดท้ายข้อห้ามที่เป็นข้อควรระวังไม่ถึงกระดับห้ามเด็ดขาด 1. คือผู้ป่วยที่สูบบุหรี่ นะครับซึ่งบุหรี่เราทราบผลอยู่แล้วว่ามันมีผลที่จะทำให้เกิดการหายของแผลภายในช่องปากถ้าคุณสูบบุหรี่โอกาสที่บุหรี่จะทำให้รากเทียมที่คุณทำไปเกิดความเสื่อมได้ง่ายแต่ปัจจุบันนี้เราพบอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะมีผลต่อการทำรากเทียมก็ในแง่ของยาที่ผู้ป่วยรับประทานซึ่งตรงนี้สิ่งที่ยาที่ปัจจุบันนี้ทางด้านทันตกรรมรากเทียมระวังมากที่สุดคือยาเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนหรือว่ายาที่อยู่ในกลุ่มที่มีชื่อว่า บิสฟอสโฟเนตเวลาที่เราทำรากเทียมไปผลสำเร็จจะไม่ถึง 50% เพราะนั้นคนไข้ในกลุ่มนี้ปัจจุบันนี้มีแหละว่าสามารถทำได้แต่เราจะต้องหยุดก่อนไหมจะต้องหยุดนานเท่าไหร่ว่าเราจะต้องเช็คอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มทำซึ่งตรงนี้เรามีหมดให้ปรึกษาทันตแพทย์นะครับผู้ที่เป็นผู้ที่ฝังรากเทียมให้กับท่านทันตแพทย์จะมีข้อมูลมีความรู้ณตรงนี้ที่ให้แก่ท่านได้ข้อจำกัดของการทำรากเทียมในผู้ป่วยจริงๆคือมีไม่ถึง 1% เพราะนั้นจริงๆ 99% ของคนไข้เราของประชากรเราสามารถทำรากเทียมได้เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกรากเทียม แบบไหนให้เหมาะกับผู้ป่วยทั้งในแง่ของปริมาณกระดูกที่เหลืออยู่ในแง่ของการดูแลรักษาในแง่ของสุขภาพร่างกายแล้วสุดท้ายในแง่ของ งบประมาณที่ท่านมีเพราะว่ารากเทียมมีราคาค่อนข้างสูงเพราะนั้นด้วยความปรารถนาดีทุกคน พิจารณาให้ดีก่อนที่จะเลือกทำอะไร